สวัสดีครับ สวัสดีกันแลงๆครับ ช่วงแลงๆค่ำๆเนาะ ช่วงนี้ก็โอเคครับพระอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าไปแล้วเนาะ นกหนูก็ฮ้องแซวๆครับกำลังสิเข้า ฮังเข้าคอนเนาะ ก็มื้อนี้ก็บ่มีหยังครับผม <coughs> เพิ่งได้รดน้ำต้นไม้ดอกไม้แล้วเนาะ มันดอกไม้ไหม อ่าอิหยังก็ฟักทองบ่เด็ดดอกเด็ดนั่นเด็ดนี่มันครับดอกมันก็บานนำเรื่อยๆทุกมื้อครับ ก็เลย เห็นมันต้นบ่สมบูรณ์ก็เลยเอาเอาปุ๋ยมาใส่ครับผม ต้นมันน้อยครับแต่มันออกดอกเนาะตามที่ถ่ายเบิ่งครับมันออกดอกก็ไม่เป็นตัวผู้เบิดแต่ว่าต้นใดสิสมบูรณ์มันก็ มีเอ่อ มี ช่อดอกตัวแม่ครับตัวเมียมันสิมันมันสิเป็นอ่องป่องมันสิเป็นเป็นลูกมันเนาะแต่ว่าบ่เห็นดอกมันบานครับปฏิผสมพันธุ์มันครบเสร็จมันก็บ่บานจักเทื่อมันก็ มันไปว่ามันก็เหี่ยวเหี่ยวทิ้งไปดอกหนึ่งเออหน่วยหนึ่งเนาะประมาณสัก นี่แหละครับมันเหี่ยวทิ้งซื่อๆครับคือบ่ฮู้อาจสิจับเถาจับเครือมัน มันเหี่ยวทิ้งเนาะ ก็เลยเออใส่ปุ๋ยให้นิดนึงครับพวกนั้นพวกนี้ตอนแรกว่าสิ ไปเอากล้วยมาลงครับผมมื้อนี้ก็เลยเออ นอนเบิ่งหนังครับเบิ่งหนังเพลินไปแหน่ เบิ่งหนังใน YouTube เพลินไป ก็เลย บ่ได้ไปซ้ำครับ ก็บ่หยังเนาะก็พอดีได้ข่าวดีมาเพิ่มมาอีกมื้อนึงครับงานเลื่อนมาอีกมื้อนึงแล้ว มีงานมาเพิ่มมาอีกมื้อนึงเนาะ เป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกครับสามมื้อแล้ว เดี๋ยวก็สิพอดีแล้วครับผมพอดีไป เป็นงานเนาะมื้อนี้ก็ยี่สิบเอ็ดแล้วเนาะ สองสามมื้อครับผมอดใจนิดนึง ประมาณนี้ครับเคลียร์เพิ่นให้มันแล้วก่อนแล้วก็จั่งสิ เอ่อไปเฮ็ดงานกับพี่ทัศน์ครับจั่งสิได้โล่งจั่งสิสบายใจครับผมบ่ต้องแล่นไปไสมาไสเนาะ งานเจ้าของบ่เข้ามาอีกครับ ก็ว่าสิโทรก็ไปถามโรงงานเมื่อวานพอดีโทรคุยกับเพื่อนสนครับผม เพื่อนสนว่ากำลังไปอุบลครับเมื่อคืนนี้ ขึ้นรถทัวร์ไปอุบลไปงานแต่งครับงานแต่งน้อง งานแต่งลูกชายหัวหน้าเพิ่น ที่อุบลครับวรินทร์ครับเพิ่นก็ไปรถทัวร์กัน เบิดคันนะครับจักมาฮอดบ่ฮอดครับป่านนี้เนาะ แล้วมื้อเช้าโรงงานเปิดก็น่าสิมากันแล้วล่ะแต่ว่าอาจสิฮอดดึกแหน่จักหน่อย เพราะว่างานแต่งก็สิแล้วก็สิออกถ้าออกบ่ายก็ประมาณนี้ก็เกือบฮอดแล้วครับผมสองทุ่มสามทุ่มก็ฮอดแล้วนะคือรับส่งจุดเดียวครับผมรับส่งอยู่แค่สามโคกเนาะ มันก็ง่ายครับผม เลยมาโทรถามเพิ่นสนว่าฮอดจั่งใดเป็นจั่งใดแหน่ม่วนบ่เมืองบ้าน ก็เดี๋ยวจั่งสิ ถ้าแล้วงานมื้ออื่นก็สิแวะเข้าไปโรงงานนิดนึงครับผมถ้าบ่ มีเหตุการณ์หยังเปลี่ยนแปลงเนาะเพราะว่า บางเทื่ออาจสิได้ไปซื้อของอุปแม่นมื้ออื่นครับมื้อวันที่ยี่สิบสี่เนาะ อาจสิไปซื้อของซื้อนั่นซื้อนี่ครับผมซื้ออุปกรณ์เตรียมไว้ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกครับ ประมาณนี้เนาะเล่นยามมื้อแลงครับผมก็อยู่นี่นะครับบ่ได้ไปไสครับเสียงกึดๆกับแม่บ้านเพิ่นก็เย็บผ้าอยู่มื้อนี้ก็เสียงเพลงก็บ่หลายปานใดเนาะก็พออันนี้อยู่ มาฟังอยู่ลางมื้อก็ตึบๆๆเบิดมื้อแหละครับผม น่าสิบวชน่าสิหยังกันแล้วแหล้วเนาะมื้อนี้วันอาทิตย์ครับผม งานเงินขนาดเจ้าเขาเจ้าน่าสิจัดแล้วแล้ว เอ่อ มื้อนี้เมนูแลงครับผมอ่าสิ ลาบไก่ครับ แต่ว่าไก่มันฟิตมันแข็งจัดก็ แช่ทิ้งไว้เป็นชั่วโมงแล้วครับยังบ่อันนี้อยู่ แช่น้ำแช่ถุงอะครับผมละลายน้ำแข็งอยู่เป็นชั่วโมงแล้วยังบ่อันนี้อยู่กับสิผัดครับผัดใส่หน่อไม้ดอง แบบมื้อเช้าตอนแรกว่าสิแกง แม่บ้านว่าผัดคือจั่งใดแล้วแล้วแต่สิเฮ็ดว่าซั้นนะ ก็เลยเฮ็ดสองเมนูนั่นแหละครับผม นึ่งปลามื้อคืนก็เราก็เบิดตอนเที่ยงนี่ครับผม กินกันสองคนกับลูกเพราะว่ามื้อเช้านี่ก็ทอดไก่ ลูกสาวหมักไก่ไว้ มื้อคืนนี่ทอดไก่ครับโอ้ย ลมตีขึ้น ทอดไก่ให้เพิ่นมื้อเช้านี่กับข้าวเหนียว การตื่นตื่นได้ประมาณเที่ยงเพิ่นก็ไปเล่นกับน้องครับ อยู่ลาดพี น้องพันธุ์น้องพันธุ์ไปเล่นกับน้องพันธุ์ครับมามื้อนั้นเพิ่น น้องเพิ่นเจียนให้เพิ่น <laughs> บ่ให้อุ้มอุ้มอยู่ครับมื้อนั้นอุ้มอยู่พอดีเพิ่นออกมาหาน้องเห็นผมปึกซึกมาน้องให้กันไป แม่ก็เลยได้ไปหาน้องไปเล่นน้องไปว่านไปว่านนี้น้องหลับ วันนี้ก็เลยพากันไปอีกสองคน นะพอดี จะไปคุยกันจั่งใดบุผู้น้อยสิจบปหก ประมาณเมษายนเนาะเทอมเทอมนี้เทอมสุดท้ายปหกละเพิ่นถามเพิ่นขอจะไปเรียนที่ตัวอำเภอกับเอื้อยเพิ่น ก็เลยว่าก็แล้วแต่ลูกละอยากเรียนไสก็เรียนเดี๋ยวหาค่าเทอมให้ ทีแรกเพิ่นว่าสิเรียนอยู่นี่เพิ่นว่าบ่มีหมู่ ว่าโรงเรียนอยู่บ้านนี่ก็ถึงมสามเนาะโรงเรียนขยาย เพิ่นว่าจะไปเรียนกับเอื้อยเพิ่น ไปคุยกันจั่งใดเนาะขอ <laughs> ครับ ไปไปคุยกันเนี่ยเพิ่นก็จะไปเรียนแล้วตอนแรกเพิ่นว่าเรียนเรียนสายอาชีพเนาะ จบมสามไปต่อสายอาชีพบัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นบ่ต่อเพิ่นสิไปเรียนสายสามัญธรรมดา แต่เรียนฮอดมหกหวังดีก็บ่มีปัญหาครับลูกไปหั้นก็เออ ไปเรียนก็ดีครับก็บ่อยากเรียนอยู่บ้านปานใดเพราะว่าหยัง อยากให้ไปพ้อสังคมอื่นแหน่จักหน่อยเขาอยู่บ้านน่ะมันก็แบบ มันเห็นเบื่อแล้วเนาะจักหน่อยอยากให้มันไปเปิดสังคมใหม่นิดนึงแต่ว่าไปถ้าเกเรมันก็บ่ไหวครับก็เลยบอกเพิ่นว่าถ้าเทอมนี้ ถ้าอัปเกรดบ่ได้เนี่ยไปพู้นมันก็เรียนลำบาก เพราะว่าเอื้อยเพิ่นอยู่ห้องห้องหนึ่งเนาะ ห้องหนึ่งห้องคิงเนาะเพิ่นเอิ้นห้องคิงบ่ห้องหนึ่ง หรือหลายกว่าคิงก็มีบ่บ่เข้าใจคือกันครับผม ก็เรียนเอื้อยเอื้อยเพิ่นเรียนห้องหนึ่ง แล้วก็เพิ่นเทอมบางหั้นเพิ่นได้ เกรดเพิ่นตกครับได้ที่ ที่เจ็ดบ่เคยลงมาขนาดนี้จักเทื่อคือบ่สนใจการเรียนนะ ก็เลยว่าเออคันอยากไปเรียนก็เฮ็ดเกรดให้มันดีเทอมนี้บ่มีคู่แข่งหลาย เฮ็ดมันได้เฮ็ดมันดี คันอยากไปเดี๋ยวหาค่าเทอมให้ เพราะว่าไปเรียนบางดีต้องจ่ายค่าเทอมเนาะ ก็ไปกับเอื้อยเพิ่นยามมื้อเช้าก็ได้อยู่ครับไปมอไซค์กันไปสองเอื้อยน้องก็บ่ต้องเอาหมู่เอื้อยไปลางเทื่อมันก็ ไปเรียนพู้นมันก็ดีนิดนึงครับผมถ้าเข้าโรงเรียนแล้วมันก็สแกนเนาะ สแกนเด็กน้อยสแกนเข้าออกเข้าไปแล้วออกบ่ได้ครับออกต้องสแกนคันซั้นก็เข้าบ่ให้ออกครับรถก็เอาเข้าไปแล้วก็เอาออกมาบ่ได้ครับผมรถก็ต้องติดสติ๊กเกอร์ครับ มันก็ถือว่าความปลอดภัยของลูกก็มีหลายครับยามมื้อแลงมาเราก็โทรเช็กได้ว่าออกจากโรงเรียนมามันก็เด้งใน LINE มา ซุมื้อนี้มันก็โอเคครับผมก็บ่ต้องห่วงหลาย ก็ปล่อยๆเขาแหน่บ่อยากกักแล้วครับเด็กน้อยมันก็ใหญ่ขึ้นแล้วเนาะ ก็บ่อยากกักเขา เดี๋ยวครับมาพ้อกันยามมื้อแลงนะมาคุยกันนิดนึงครับผมถ้า เอ่อไก่มันนิ่มก่อนครับจั่งสิ อิหยังล่ะ <coughs> ขึ้นไปเฮ็ดครับลาบไก่ ก็สับสับร่วนๆเอาโลดนะครับผมมื้อวานก่อนนี่ลาบหมูเพิ่นกินแล้วเนาะ มื้อวานบ่ก่อน เออมื้อก่อนนี่ลาบหมูเพิ่นกิน หมูสับมื้อนี้ก็สิสับไก่ครับผมกับหนังแล้วก็สิ หั่นไก่เหนียวนะครับไก่เหนียวที่ต้มไข่น้ำปลาไปเอามาแต่มื้อวันพฤหัสนั่นน่ะเนาะ พฤหัสเออเออพฤหัส ศุกร์เสาร์วันเสาร์ เดี๋ยวขอจัก สิบนาทีนะครับเนาะ ตอนนี้เขาก็ได้เจ็ดนาทีเสียงเพลงมาอีกละ แล้วนี่เขาคือคืนซากันอันเมื่อได้ครับผมชาร์จแบตทิ้งไว้เนาะหลังจากเบิ่งหนังแล้วก็ มารดน้ำต้นไม้มานั่นมานี่ในนิดนึงครับ ก็ขึ้นไปเตรียมกับข้าวกับน้ำไป ว่าหันนกโอ้บินกันว่อนเลยครับบินหลายงามครับก็เลยเออกล้องชาร์จแบตอยู่ โทรศัพท์ชาร์จแบตอยู่ครับก็บ่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะ ก็เลยมาคุยกันจั่งซี้เก่า ก็นกน้อยก็นอนหลายครับผม นกก็อยู่หม้องเก่าเนาะ ครับเห็นสีเหลืองๆนี่เพิ่น อันนี้ครับ เมื่อนั้นเจ้เพิ่นเผาขยะแล้วมันก็ลามครับเพิ่นเลยปล่อยมันลามมันก็เข้ามาบ่หลายนะครับผมเพิ่นก็เลยน้ำกันไปดับครับเพราะว่ามันแห้งเนาะดีมื้อนั้นโชคดีบ่มีลมครับคันมีลมคือมื้อนี้จะจ่อยจั่งซี้บ่ เรียบร้อยครับมื้อนั้นลมนิ่งหลายนิ่งจนแบบบ่กระดิกเลยครับมีลมนิดๆเนี่ยนะโอ้ เรียบร้อยครับทึบทั้งดงก็ดีคือกันโล่งดีแต่ว่ารถดับเพลิงสิมาเนาะ เดี๋ยวเบิ่งนกครับผมนั่นล่ะปุ๊บซุ่มต้นไม้อยู่พุ่นนะครับผม นก นกกาน้ำ เอาคือซุ่มบ่ได้ หลายโพดบ่ ห้าแปดเจ็ดหก หก สี่สามสอง แล้วครับนกบินบ๊อบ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 นี่นะครับผม ซุ่มเหลือสองเนาะไกลเติบครับผม นะคุณแหละ เต็ม steam นะครับ นกกาน้ำครับนอนน้ำผุ่นเนาะนกกาน้ำนกเอ่อ นกปากห่างครับ เดี๋ยวก็ เด็ดผักครับผมเด็ดผักเด็ดนั่นเด็ดนี่ไปเนาะไปผัดบ่ฮู้ยังบ่ได้เบิ่งว่าสิผัดอ่า ผัดไก่ใส่หน่อไม้ดองสิใส่กะเพราหรือว่า สิใส่โหระพาครับกะเพรากับต้น ของปีที่แล้วครับผมสิใส่กระถางไว้เนาะรอดครับสบายใจหายห่วงตะไคร้คือกันครับผม พวกแมงลงแมงลักครับนี่โหระพาเขาก็ปลูกชิดกันกับ ต้นขี้เหล็กเลยเหลือต้นเดียวครับบ่ว่าเพิ่นสิรอดเนาะ เพิ่นก็รอดมาได้ ใบกะเพราก็เหลือรอด สามสี่ ต้นครับหรือใบข่าก็รอดครับผมกระถางพุ่นเนาะ รอดครับ เห็น ใบแมงลักหลายอีตัวหลายๆก็คืออยากกินแกงเลียงแน่อยากกินอันนี้แน่ครับผม แกงเลียงเขาต้องซื้อกุ้งมาตำเนาะมื้อนั้นน่ะเฮ็ดกุ้งเบิดก่อนครับ ผัดกุ้งผัดกุ้งจนเบิดเลยมื้อนั้นผัดกะเพรากุ้ง แกงเลียงแน่กินหยังก็ ข้าวปุ้นบ่ขนมจีนครับใส่อู้ย มันก็เริ่มแก่แล้วครับก็เลยปล่อยให้มันร่วงก่อนเท่านี้เพราะว่าต้นอ่อนๆน้ำพุ่นก็มีพอกินอยู่ครับ มีพอได้กินโอ้นกปากห่างมันแซว เจิดเจียวแววแวว วันนี้อีเกิ้งก็ขึ้นแล้วครับผมพระจันทร์ พระจันทร์ลายพยัคฆ์ เสียงเพลงก็มีนิดนึงครับผม ก็ <coughs> เอ่อ เอฟ ซี นะครับเด้อผู้ใดอยากได้พันธุ์กะเพราปลาครับ เม็ดกะเพรามีอยู่ครับผม อยากได้เดี๋ยวฝากไปให้ครับใส่ในซองจดหมายก็สิได้อยู่แล้วเนาะ คือมื้อนี้บ่ต้องฝากเอ็มดอกใส่ในซองจดหมายพับใส่ ก็พอได้อยู่ครับผม กะเพราปลาครับหอมแบบหอมจนบางเทื่อหอมจนหอมเกินนะครับผม เป็นกะเพราแดงกะเพราปลาแบบของแท้เลยครับแต่ว่าอาจสิไกลๆนิดนึงเพราะว่ามาอยู่นี่เนาะมันได้ เบิ่งแต่ใบครับใบกันหน่อยๆเนาะ อาจจะกลายไปนิดนึงครับผมเพราะว่าแดงปุ๋ยมันดีเกินอยู่ป่าครับอยู่ป่าแห้งแล้งเนาะอยู่นี่น้ำเนื้อมันก็ ดินมันชื้นมันนั่นมันนี่มันก็ได้ ต้นกระทุ่มครับขึ้นหลายครับต้นกระทุ่มเนี่ยก็บ่ตัดดอกครับผมบ่ได้ปลูกแต่ว่าเพิ่นว่าขึ้นนี่ก็ปล่อยเพิ่นอยู่เนาะ ต้นใดเอ็นเอ็นจังซี่ เพิ่นก็พยายามแตกครับพยายามตั้ง ไอ้ที่ต้นนะครับเอ็น ขายต้นกะเพราเนาะ เอ็น เอ็นก็พยายามตั้งขึ้นครับ นี่เห็นบ่ครับต้นลำต้นเพิ่นเอ็นมาฮอดพี่เนาะ กิ่งเพิ่นก็แตกขึ้นมา <coughs> ให้เพิ่นเป็นฮ่มครับ ให้นกมาอยู่หมู่นั่นล่ะ ต้นนิ่มๆครับผมต้นต้นแบบแทบสิแบบว่าซอยเหลือตัวเองบ่ได้เลยมีดเฉือนนิดเดียวก็ขาดแล้วครับแบบคล้ายๆบ่มีแก่นบ่มีอันนี้เนาะมีแต่เปลือกครับเพราะมันเป็นไม้เป็นไม้ไม้มักน้ำเนาะไม้อมน้ำ อยู่ในน้ำบ่ตายครับรุ่นนี้ ก็เลยเออเอาไว้เป็นร่มซะเราบ่ได้ปลูก เพื่อใหญ่มาเพื่ออยากเฮ็ดฟืนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ตัดลงได้ครับผมถ้ามันใหญ่มันเกะกะเนาะเพราะว่าตัดไปแป๊บเดียวครับเพิ่นก็เปื่อยเพิ่นก็เน่าแล้วรากเพิ่น ต้นเพิ่นเนาะต้นนี้ของป้าจุกตั้งแต่สมัยเรายังมีชีวิตอยู่เพิ่นปลูกสองต้นครับแต่ก่อนเหลือแต่ต้นเดียวนี่ เบื้องต้นคือมันสิตายเขาลืมผลัดใบบ่ฮู้ครับ รถก็เลยต้องจอดตากแดดคือเก่าครับผมบ่ได้จอดในร่มแล้ว เสียดายครับจริงๆก็ถอยเข้าจอดร่มถอยเข้าจอดร่มเอายามนั้น นี่บ่มีแล้วครับเอ้ย แดด แดดอย่างเดียวเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้พี่นี่เนาะก็คุยกันดนแล้วครับผมเกิดยาวเกินเนาะก็มาพบพ้อกันคือเก่าครับบ่มีหยังหลายครับก็มาคุยซื่อๆเนาะ อาจสิมันเห็นคลิปซื้อคลิปอาจสิบ่มีนะครับผมอาจสิลงไปวันที่ซื่อๆเนาะก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมมาติดตามมาเบิ่งมา มาคุยกันเนาะมาจมสู่ฟังครับผมยังบ่กล้าไลฟ์สดอยู่ครับผม เพราะว่าก็บ่มีประเด็นสิเว้าหยังเนาะไลฟ์สดก็ได้บางเทื่อเสียงมันแทรกมาแบบบ่ม่วนคือกันครับอันนี้บางเทื่อก็ตัดออกในนิดนึงครับบางเทื่อก็สะดุดบางเทื่อก็ปล่อยยาวครับ ต้องย่างหนีออกมาจาก ทั้งผลละครับผมด่ากันแบบโอ้ โอ้โหว่าจั่งใดเนาะ อยู่กับอึดอัดครับ อยู่กันไหวครับบ้านเจ้าของกับวันซ้ำบ้านเจ้าของ ซ้ำอาศัยเขาอยู่ ก็สิประมาณนี้ครับผมเนาะ จมในนิดนึงครับผมจมสู่ฟังเนาะก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมมาติดตามก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังแรงใจด้วยเด้อสิหาคลิปใหม่ๆเฮ็ด ให้เบิ่งครับคันมื้ออื่นบ่นั่นนี่เนาะเดี๋ยวสัญญาว่าสิไป อาจสิไปเอาหน่อกล้วยมาปลูก จากสามสี่ต้นน่าสิทันครับเพราะว่าเพิ่นว่าปีนี้ เอลนีโญอีกคือปีกายปีกายก็น้ำท่วมแค่นิดเดียวเองก็บ่ตายครับเพราะว่าปีที่ตายน้ำท่วมตั้ง สามสี่ เดือนครับแต่ก่อนปลูกกล้วย สามสี่กอครับนี่พอได้กินอยู่ครับพอได้กินกล้วยอยู่ปีหนึ่งก็ได้ ห้าหกเครืออยู่ก็พอได้กินใส่ใบตองใส่ดันใส่นี่เนาะ ก็เดี๋ยวสิลองมาปลูกเบิ่งอีกเทื่อนึงครับผมว่ามันสิเป็นจั่งใด ครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมโชคดีมีความสุขครับผม พบกันคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังแรงใจด้วยครับเด้อ เออมุมนี้เขาใสแจ้งครับ สวัสดีครับ เสียงนกกำลังมาเนาะ กำลังฮ้อง พาฟังเสียงนกอีกสักหน่อยครับเสียงเพลงอาจจะแทรกมานิดนึง นกกาเว้าเนาะ ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย